ใครที่จะซื้อบ้านหน้าฝนช่วงนี้นะคะ คิดว่าหลายคนน่ะต้องกังวลในเรื่องของน้ำท่วมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนน่ะอาจจะไม่เคยอยู่ในหมู่บ้านนั้น แล้วก็ซื้อบริเวณใกล้เคียง เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์เทคนิคกันว่าจะซื้อบ้านยังไงให้ไม่เจ็บตัวนะคะ ช่วงหน้าฝนอ่า
อ่า สำหรับคนที่จะซื้อบ้าน อย่างแรกที่เราต้องเห็นคือบ้านแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไปดูเองหรือนายหน้าพาไป ซึ่งอันนี้ผมขอแชร์ประสบการณ์นายหน้าบางคนดีกว่า ไม่บอกข้อมูลลูกค้าว่าซอยนั้นน่ะ หรือว่าบริเวณนั้นน่ะ น้ำท่วมน้ำขังหรือเปล่า อยากขายไง ก็บอกลูกค้าไปว่าไม่ท่วมค่ะ ลูกค้าบางคน อ่ะ เชื่อนายหน้า ก็ไม่มาเช็ค เพราะว่าบางทีมา
หรือบางทีอ่ะนายหน้าอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าเขาก็ขายหลายหลังเขาไม่ได้มาตอนฝนตก
อ่านายหน้าบางคนก็ไม่รู้ ใช่อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครก็คือแชร์ให้ฟังเฉยๆ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยผมอยากจะแนะนำว่าลูกค้าที่ไปดูบ้าน ไปดูแล้วรอบนึง อ่ะ อยากให้ไปดูอีกรอบนึงที่แบบไปดูเองก็ได้ แต่เห็นบ้านแล้วไง ก็ขับไปดูอีกรอบนึง ไปถามคนแถวนั้นว่าพี่ครับ พี่คะ ซอยเนี้ยฝนตกอ่ะ น้ำท่วมหรือเปล่า น้ำขังไหม อ่า ถ้าท่วม ท่วมนานหรือเปล่า ท่วมขังนานไหม อ่า ถ้าเขาบอกว่า เอ้ย มันท่วมน้อง แต่มันแป๊บเดียวระบายทัน หรือว่ามันขังแป๊บเดียวมันก็ระบายแล้ว
อืม
อันนี้ก็ดูอยู่ที่ดุลยพินิจของลูกค้าว่าจะซื้อหรือไม่
หรือเราสังเกตจากเวลาเราเข้าซอยได้ไหมว่ามันต่ำกว่าถนนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ก็ได้ แต่ทีเนี้ยต่ำกว่าถนนมันก็จะมีหลายเหตุหลายสาเหตุก็คือถนนต่ำกว่าก็จริง
อืม
แต่ท่อระบายน้ำระบายน้ำได้ดี
อ่ะก็เป็น
มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ท่วม
เป็นอีกแค่จุดหนึ่งให้เรามอง
มา
แต่ว่าไม่ใช่เป็นข้อสรุปของมัน
ใช่ ใช่ไม่ค่อย ไม่ใช่ข้อสรุปที่ ที่แน่นอนที่ว่าจะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของลูกค้าเอง
อืม
อ่าแต่นี่คือเทคนิคที่ผมอยากจะมาแนะนำให้ฟังก็คือ
อืม
ถามคนแถวนั้นดีกว่าว่าน้ำท่วมหรือเปล่า แต่
อ่า
จะบอกในมุมของผมที่ผม ผมเป็นคนทำบ้านขายเนาะ บ้านทุกหลังที่ผมจับ ผมสกรีนให้เบื้องต้นอยู่แล้ว สกรีนให้ตั้งแต่ด่านแรกเลยว่าน้ำท่วมหรือเปล่า เพราะว่าผมลงทุน ผมก็ต้องมีความเสี่ยงที่จะติดมือ
อืม
ผมผมสกรีนอยู่แล้วว่า เวลาผมไปซื้อบ้านเนาะ ผมก็จะถามคนแถวนั้นอยู่แล้วว่า
อืม
พี่ครับ แถวเนี้ยน้ำท่วมไหม ถามเหมือนคำถามที่ผม ผมบอกให้ทุกคนฟังเลยว่า น้ำท่วมไหม
อืม
น้ำขังหรือเปล่า ฝนตกหนักๆน้ำระบายดีไหม ถ้า ถ้าคนแถวนั้นบอก โอ้ยน้องน้ำไม่ท่วมเลย มันฝนตก
ไม่แต่แต่เราอะไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอฝนตกหนักอะเราอะเราขับไปดูเลยถึงจะไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะ
อืม ใช่ เราก็ขับไปดู ใช่ขับไปดู
แต่เราจับแถวนั้นอะเราขับดูเลยว่าฝนตกหนักอะน้ำมันขังหรือเปล่า
ใช่ ใช่ คือตกหนักจริง แต่พอเวลา
อืม
เวลามุดฝนหยุดตกปุ๊บ เราขับไปดู
อ่า
ห้านาที สิบนาทีขับไปดูเลยดีกว่า
อืม
พอดูปุ๊บ
ว่าการระบายน้ำมันเป็นยังไง
อ่ะ ถ้าหน้าถ้าหน้าถนนมันเปียก แต่มัน มันไม่มีน้ำขังอ่ะ แสดงว่าโอเค ตรงนั้นน้ำไม่ท่วมไม่ขัง เราก็จับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราขับไปดู โอ้โห น้ำแม่งเจิ่งเลยเว้ย อย่างเงี้ย เราไม่เอาแต่แรกแล้ว เราจะพยายามเลี่ยงบ้านที่มี มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพื่อ
อ่า
save เราด้วย save ลูกค้าด้วยเนาะ
อ่าโอเค วันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะสำหรับคนที่จะซื้อบ้านแล้วก็สำหรับคนที่จะจับบ้านทำเหมือนเรานะคะ
โอเค
หรือว่าใครสนใจคอร์สอสังหาก็เดี๋ยวค่อย inbox ทักมาค่ะ
ได้เลยครับ